สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ German Masters 2024 รอบคัดเลือกวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม 2566 ณ Ponds Forge International Sports Centre เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 อาลีคาร์เตอร์ เอาชนะทอมฟอร์ด 10-3 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม โรเบิร์ต มิลกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 80,000 ปอนด์ รองแชมป์ 35,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ วันที่ 22 ธันวาคม 2566 รอบ 128 คน เดวิด กิลเบิร์ต เอาชนะดีนยัง 5-0 เฟรม เดวิด กิลเบิร์ต ผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับจอร์แดน บาว แอนดิว พาเกตเอาชนะอาเมด อาลี เอลซาเยต 5-3 เฟรม แอนดิว พาเกตผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับคริส เวกิน ติงซี่ฮาวเอาชนะรอสเมอร์ 5-1 เฟรม ติงซี่ฮาวผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับโจ เพอร์รี่ ทอมฟอร์ดเอาชนะใบพัดศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ 5-0 เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับเซลโกตง แอชลีย์ คาร์ตี้เอาชนะหมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ 5-2 เฟรม แอชลีย์ คาร์ตี้ผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับแกรมดอท เทียนเพียงเฟยเอาชนะลีแอน อีแวนส์ 5-4 เฟรม เทียนเพียงเฟยผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับโจเยหลง อัลฟี่เดวี่เอาชนะซิดนีย์วินสัน 5-4 เฟรม อัลฟี่เดวีสผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับมาร์โกฟู โจเพอร์รี่เอาชนะไลอันโทมัสสัน 5-0 เฟรม โจเพอร์รี่ผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับซิงซี่ฮาว ผู้ชนะผ่านเข้ารอบ 64 คน รับเงินรางวัล 3,000 ปอนด์ หรือประมาณ 126,000 บาท ส่วนผู้แพ้ตกรอบ 128 คน ไม่มีเงินรางวัล และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 142 แต้ม จอร์แดน บาวในนัดที่เอาชนะหลงเจ๋อฮวง 5-4 เฟรม รอบ 128 คน ตั้งแต่รอบ 64 คนจะแบ่งเป็น 2 สาย สายบนกับสายล่าง สายบน อาลีคาร์เตอร์ หรือไมเคิลไวท์พบกับเผิงอี้สง ปางจุนสือพบกับเฮดอนพินเฮ แซ็กโชตี้พบกับอเล็กซานเดอร์ อูเซนเบเชอร์ ฮอสเซนวาฟาอีพบกับเอเลตสเลเซอร์ แซมไคกี้พบกับเปรียมพูเลน เหอกัวเฉียงพบกับมาร์คเจวิลเลียมส์ แคลมดอตพบกับแอชลีย์คาร์ตี้ แอนดิวฮิกกินสันพบกับชอนเมอร์ฟี่หรือชูสี มาร์คอัลเลนหรือควิดคิวเฮ้าส์อนัสวินเพชรมาลัยกุลพบกับหลุยส์ฮีสโคต สตีเฟนแม็กไวร์พบกับโจโอคอนเนอร์ จอห์นฮิกกินส์พบกับมาร์ตินกลู โจเย่หลงพบกับเทียนเพงเฟย เจมี่คลาร์กพบกับสกอตโดนัลสัน F1 Thepchaiya Un-Nooh พบกับชางอันดา มาร์ตินโอดเนลพบกับแมทธิวเซล แมทธิวสตีเวนพบกับจัดทรัมหรือลูคัสเคเกอร์ สายล่างรอนนี่โอซิลแวนหรือจูเลียนเลกเลิร์ดพบกับเคนโดฮตี้ เดวิดกิลเบิร์ตพบกับจอร์แดนบาว โรเบิร์ตมิลกินส์พบกับล็อบบี้วิลเลียมส์ ไลอันเดย์พบกับโอลิเวอร์บาว แอนดิวพาเกตพบกับคริสเวกิน ไอรอนฮิลพบกับหยวนซีจุน มาร์คจอยส์พบกับสีเจฮุย อัลฟี่เดวี่พบกับมาร์คเซลบี้หรือมาโกฟู นิวโรบสันหรือซันสันแลมพบกับจิมมี่โรบสัน โจเพอร์รี่พบกับซิงซี่ฮาว ไคเลวินสันพบกับเบนบูลัสตัน ริกกี้วอร์เดนพบกับเดวิดลิเล่ เดลโกตงพบกับทอมฟอร์ด มาร์คเดวิสพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ เบนเมอร์เทนส์พบกับฟานเซงอี้ หลิวฮองยูพบกับลูกาเบเซลหรืออิสพิซิงชาดา ส่วนผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการมาเก๊ามาสเตอร์เมลโก้ 2023 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคม 2566 ณ สตูดิโอซิตี้อีเวนต์เซ็นเตอร์ เมืองมาเก๊า ประเทศจีน วันที่ 22 ธันวาคม 2566 รอบแบ่งกลุ่มใช้ระบบ 3 ใน 5 เฟรม กลุ่ม A ลูก้าเบเซล เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ 3-2 เฟรม จอห์นฮิกกินส์ เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ 3-2 เฟรม เกมที่ 3 จอห์นฮิกกินแข่ง maximum break 147 แต้ม เป็น maximum break ครั้งที่ 13 ของตัวเอง จอห์นฮิกกินส์เอาชนะลูก้าเบเซล 3-1 เฟรม ผลปรากฏว่ากลุ่ม A อันดับ 1 จอห์นฮิกกิน อันดับ 2 ลูก้าเบเซล อันดับ 3 แบร์รี่ฮอว์กินส์ กลุ่ม B อาลีคาร์เตอร์เอาชนะ F1 Thepchaiya Un-Nooh 3-1 เฟรม อาลีคาร์เตอร์เอาชนะมาร์คเซลบี้ 3-1 เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะ F1 Thepchaiya Un-Nooh 3-1 เฟรม ผลปรากฏว่ากลุ่ม B อันดับ 1 อาลีคาร์เตอร์ อันดับ 2 มาร์คเซลบี้ อันดับ 3 F1 Thepchaiya Un-Nooh ไฮไลท์วันที่ 23 ธันวาคม 2566 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เวลา 11 นาฬิกา อันดับ 1 กลุ่ม A จอห์นฮิกกินส์พบกับอันดับ 2 กลุ่ม B มาร์คเซลบี้ เวลา 17 นาฬิกา อันดับ 2 กลุ่ม A ลูก้าเบเซล พบกับอันดับ 1 กลุ่ม B อาลีคาร์เตอร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ